านและหลานบอกว่า ฉันจะเอาเงินพวกนี้ไปซื้อขนม และฉันบอกว่าฉันจะไปซื้อขนมเองนะเพราะว่าฉันเป็นพี่ น้องอะไปไม่ได้หรอก
เอามันได้ไงเนี่ยตรงนี้
น้องอ่านนิทานอยู่
และน้องบอกว่าหนูอยากไปด้วยแต่ว่าน้องทานตะวันไม่รู้สึกอะไรเลยแต่
น้องทานตะวัน
เขียนชื่อเลยสิลูก
ว่าที่คนที่ยิง
ในเกมในเกมในเกม
เขียนชื่อด้วย
ซอมบี้
ครับแม่ครับ
แต่ว่า
มันเป็นในเกมที่เคยเล่นเกมซอมบี้อ่ะ
รู้ไหมว่า คุณปู่
เขียนชื่อด้วยลูก
เอาเงินทองมาให้แต่ว่า ปู่ก็เอาผ้าเช็ดตัวมาให้แต่ว่าหลานไม่อยากอาบน้ำต้องอาบน้ำถึงจะ ไม่คันแต่ว่ารู้ไหมว่าคุณปู่ต้องอาบน้ำแต่ว่าคุณปู่อาบน้ำหลานไม่อาบน้ำเลยถ้าใครไม่อาบน้ำมันก็จะคันตัวคัน คันตัวคันหู
ตัวคัน
คัน คันจมูก
ตัวคัน เดี๋ยว
<laughs> คันหัว
เดี๋ยวมันตลกละ
<laughs> นี่แหละก้าคัน
เดี๋ยวเขา
แล้วก็คันนิ้ว
คัน คันคันหน้าผากคันหูคันจมูกตลกละ
<laughs> นี่ค่ะที่คันจมูก เมื่อรู้ไหมว่าถ้าใครไม่อาบน้ำก็จะคันแบบนี้แหละค่ะ
แม่ทำต้องทำฝั่งนั้นเลยไหม ตายอ่ะ
และ
ตาย
คุณปู่ก็เข้านอน เมื่อหลัง ค่ำนะหลานก็ไม่นอน
ตายก็ไม่นอน
เดี๋ยวก็ผีมาหลอกตอนนอนหลอกและ คุณตาก็เอาหม้อใส่หัว
เขามองใส่หัว
นี่นี่นี่
มันมีหม้ออยู่แล้วเนี่ย
มันมีหม้ออยู่แล้วเนี่ยเนี่ย ไม่พูดตอนเด็กยังไม่มีเลย
อืมเออไป
นี่พูด ตอนนี้มีโหนดทำไมทำไมตอนนี้มีหนวดเยอะแล้วทำไมตอนนี้มีหนวดนิดเดียว
เท่ากันนั่นแหละ แม่ครับ
เมื่อไหร่